สวัสดีครับ ชื่อ Bubble B ครับผม Bubble B ว่าไงลูก หืม เนี่ย อายกล้องแล้วก็ไม่โผล่ออกไปเนี่ยฮะ อายกล้องปะฮะแปดขวบแล้วครับ Bubble B ว่าไง ว่าไง อายกล้องเหรอลูก นี่ Bubble B ขอเกาคางหน่อยเร็ว เกาคางหน่อย อายกล้องเหรอ ปกติอยู่ใน อยู่ในบ่อใช่ไหมไปไหน ขอเกาคางเดี๋ยวพ่อเกาคางให้ เร็ว พ่อเกาคางให้เร็ว จิ้ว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  ครับ Bubble B เป็น เป็นเต่าญี่ปุ่นนะครับ <coughs> เป็นเต่าน้ำฮะ อายุแปดขวบแล้ว เจ็ดขวบแปดขวบประมาณเนี้ย วันนี้ได้เลิกมาขัดกระดองนะครับ สะอาดเอี่ยมแห้งเชียว เดี๋ยวพาไปลงน้ำต่อนะ Bubble B ลูก อย่าอายกล้องสิลูก เอาละตั้งกล้องแล้วนะ ตั้งไงเนี่ย จะล้มไหม ฮะ อึ๊บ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  ล้มแน่เลย ตั้งยังไงอ่ะ หืม หืมสงสัยปะหืม หืม ชึบตั้งได้ปะ ชึบชึบ ไปไหนแล้วนู่นกล้องอยู่นู่น กล้องอยู่นู่นนู่นนู่น นู่นเห็นปะหืม หืม มาเดี๋ยวเกาค้างให้แลกกันแลกกัน แลกกัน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  แลกกันบางคนคิดว่าเต่าจะกัดนะครับ ไม่กัดนะฮะที่จริงไม่กัดเขาเขินนะครับแล้วเขาป้องกันตัว ไปแล้ว ไปแล้ว นี่กล้องอยู่นี่ เบิ้ลบีลูกเอา ไม่งับโซฟานะมานี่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  มานี่ มานี่ นี่ครับเบิ้ลบีครับ เบิ้ลบีครับ มีเบิ้ลบีกับเบิ้ลเอครับ เบิ้ลเอต่อตัวหนีกันไปแล้วครับ ไหนไหน ไหน ยิ้มก่อน ยิ้มกับกล้องกันนี่ ยิ้มกับกล้องก่อน ไม่บึ้งดิ ไม่เอา ไม่เอาไม่บึ้งนะครับ หืม พามาโชว์ตัวแล้วนะครับ สาวๆน้องเต่าท่านไหนนะครับ เป็นสาวๆนะฮะติดต่อ มาได้เลยเบิ้ลบียังยังโสดแล้วก็ซิงนะ <laughs> เบิ้ลบียิ้มก่อนลูก ยิ้มก่อนพ่อหาคู่ให้ลูก ยิ้ม โอ้ หืม พ่อไอ้คุ้ยนะ ยิ้มก่อน เดี๋ยวเกาคางให้ โอเค เดี๋ยวเกาให้ มามามา เดี๋ยวเกาให้ แต่ต้องยิ้มนะลูกนะ เกาคางให้ อย่ารำคาญ อย่าเพิ่งรำคาญ ยิ้มให้กล้องก่อน ใส่หัวล่ะ ฮะ เห็นนะ เห็นนะ ยิ้มก่อน บ้าไปแล้ว บ้าไปแล้วผม จิ้ว อย่าตูด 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 ไปไหนอ่ะ เดี๋ยวเกาคางให้ มา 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 เกาคางให้ เกาคางให้ เกาคาง เกาคางให้ เกาคางให้ ไปไหน ไปอีกแล้ว ไปไหนอะ อย่ามุดนะลูก มุดไม่ได้ อย่ากัดโซฟานะ โอเค แค่นี้ ปกติ Bubble B กินอาหารเม็ดนะครับ วันนี้เดี๋ยวลองให้กินอาหาร ผลไม้บ้าง